รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้เวลาของรายการคุยกับหมออัจจิมาแล้วนะคะ เจ็ดวันผ่านไปคุณหมอจะไปสรรหาเรื่องราวดีๆมาชวนพวกเราคุยตลอดเวลา
ค่ะ
ที่สำคัญสนุกได้ความรู้ดูสบายๆ
ทุกเพศทุกวัย
นี
ทุกส่ถานการณ์
โอ้ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะเจาะไปที่วัยไหนหรือว่าเพศไหนเป็นพิเศษไหมคะ
<laughs> คุณแม่
คุณแม่
ใช่
<laughs> คุณแม่มีปัญหาอะไรคะ นอกจากการเลี้ยงลูกและการดูแลสามีแล้ว
<laughs> โอ้ <laughs> เยอะแยะคุณแนน
ค่ะ
คุณแม่ดิจิทัลสมัยเนี้ยจะต้องแบบว่าดูแลร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้า
ค่ะ
ทุกเวลาทั้งที่ตอนตั้งครรภ์หลังคลอดให้นมลูก
อืม
เธอจะต้องดูดีตลอดค่ะ
อืม โอ้โห ดูเป็นภาระที่หนักหน่วงมากนะคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ วันนี้สารพันปัญหาของคุณแม่ยุคดิจิทัลจะถูกขจัดไปหน้าจอรายการเราวันนี้ต้องติดตามนะคะอ่ะส่วนช่วงแรกของเราก็มีข่าวที่น่าสนใจมาชวนคุณหมอคุยและให้คุณหมอให้คำแนะนำกับเราเหมือนเคย
<laughs> ค่ะ ค่ะอืม
ในช่วงหมอคุยข่าวค่ะ
ค่ะ
หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความขาวกระจ่างใส ที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี ช่วงแรกของเราในวันนี้แน่นอนจะต้องเป็นหมอคุยข่าวนะคะ เราก็จะมีข่าวมาชวนคุณหมอคุยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับเรา
ค่ะ
ถามคุณหมอได้ไหมคะว่าปกติแต่ละคืนเนี่ยคุณหมอนอนกี่ชั่วโมงคะ
โอ้
พอดึกดึกคุณหมอยังไม่หลับไม่นอนตีสองตีสามคุณหมอนอนน้อยมากอะ
ย ความลับ <laughs> นอนน้อยค่ะ
น้อยไหมคะ
น้อยค่ะ
แต่นี่คุณผู้ชมต้องตอบคำถามแนนให้ได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยนอนคืนหนึ่งน้อยกว่า
ค่ะ
ห้า ชั่วโมงหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณเป็นหนึ่งในกลุ่มนี้แล้วก็ระวังนะคะ คุณจะเสี่ยงน้ำหนักขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆ
ค่ะ
ยิ่งนอนดึกนอนน้อยยิ่งอ้วน
จริง
นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่เปิดเผยมาจาก Harvard Health Publications นะคะเขาบอกว่าการนอนน้อยเกินไปทำให้คุณอ้วนขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าการนอนน้อยส่งผลโดยตรงกับความเสี่ยงโรคอ้วน โดยเขาพบว่าคนที่นอนน้อยกว่า
ค่ะ
ห้า ชั่วโมงต่อคืนนะคะ จะมีแนวโน้มเป็นโรคอ้วนสูงถึง สี่สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ การนอนไม่พอทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดผิดปกติ และก็เข้าไปทำให้ฮอร์โมนตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ มันเพิ่มความหิวเนี่ยสูงขึ้น
ใช
แล้วก็ทำให้ฮอร์โมนลดความอิ่มเขาเรียกว่าทำให้เราหิวเนี่ย
่ เลปติน
น้อยลงก็เลยทำให้เรา
อืม เลปติน
หิวหรือว่าโยโย่ในวันถัดไปที่เราตื่นขึ้นมา
ใช่ ค่ะ
ผลงานวิจัยนี้คือเรื่องจริงเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
จริงค่ะเพราะจริงๆแล้วการนอนเนี่ยสำคัญต่อร่างกายมากที่สุดเลย
ค่ะ
แล้วเวลาที่เรานอนร่างกายก็จะได้พักเวลาที่ร่างกายพักร่างกายจะมีการหลั่งฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนตัวที่สำคัญต่อร่างกายด้วย
ค่ะ
ฮอร์โมนที่สำคัญต่อร่างกายหลายๆตัวนะมีผลต่อการซ่อมแซมร่างกายมีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายมีผลต่อความหนุ่มสาวมีผลต่อการชะลอความแก่มีผลหมดเลยว่านั่นถ้าเกิดเรานอนดึกไอฮอร์โมนเหล่านี้มันจะไม่ได้สร้างตัวที่สำคัญก็คือ
อืม ค่ะ
growth hormone
อ่า
เรารู้กันอยู่
ค่ะ
growth hormone ก็คือฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาว
ค่ะ
อายุมากขึ้น growth hormone หลั่งน้อยลงอยู่แล้วในคนที่นอนดึก
ค่ะ
growth hormone ก็จะหลั่งน้อยลง
อืม
ในเด็กที่นอนดึกการหลั่ง growth hormone ก็จะน้อยลง
ค่ะ
ก็จะฉลาดน้อยลง
ค่ะ
เด็กๆเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกแต่ว่าพออายุมากขึ้นอะไรที่เราทำไม่ดีทั้งหลายมันจะไป
ส่งผลตอนนั้น
อ่าใช่น้ำลดตอผุดคุณแนน
ค่ะ
<laughs> นอกจาก growth hormone แล้วเนี่ยตัวที่สำคัญมากๆคือเมลาโทนิน
ค่ะ ค่ะ
เรารู้ว่าเมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่ช่วยทำให้เราหลับสนิทแล้วก็เมลาโทนินเนี่ยยังเป็นตัวสำคัญมีคุณสมบัติเป็น antioxidant ด้วย
ค่ะ
ก็คือเป็นเหมือนกับตัวช่วยในการลดสารอนุมูลอิสระในร่างกายเขามีการใช้จะทำให้ฝ้าลดลงด้วยคือมีการใช้ทำให้หน้าขาวใสขึ้น
อ่า ค่ะ
พอไม่มีตัวนี้ปุ๊บก็น้อยลง
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญหลั่งฮอร์โมนที่ดีน้อยลงแต่หลั่งฮอร์โมนไม่ดีเยอะขึ้น ก็คือฮอร์โมนความเครียด
นอนน้อยเนี่ยเหรอคะ
อืมใช่เพราะในขณะที่คุณควรจะนอนคุณไม่นอน
อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่าร่างกายจะต้องลุกขึ้นมา ที่จะทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นหมายความว่าร่างกายจะต้องสร้างฮอร์โมนความเครียดเยอะขึ้นกว่าเดิมอืมก็นำไปสู่ความเสื่อมของร่างกายมากขึ้นที่สำคัญมากๆคือเรื่องของภูมิต้านทาน
ค่ะ อืม
นั้นคนที่นอนน้อยคนที่นอนดึกภูมิต้านทานก็ต่ำ ต่ำปุ๊บโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงในการติดเชื้ออะไรที่เป็นโรคเกี่ยวกับภูมิต้านทานเนี่ยเรารู้ว่าเดี๋ยวนี้มัน
เยอะมาก
เยอะมากใช่ถ้าในผู้ใหญ่ก็ความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังสูงถ้าในเด็กก็จะเป็นสิวไม่หายเป็นโรคที่เกี่ยวกับเป็นผื่นภูมิแพ้ไม่หายเป็นเป็นซ้ำๆหายๆต้องไปดูเรื่องภูมิต้านทานของร่างกาย อีกอันนึงสำคัญคือความจำ
ความจำก็จะลดลงด้วย
ถูกเพราะว่าสม้องเนี่ยมันทำงานไม่คอนเน็กกันไงมันไม่เชื่อมต่อกันนะไอตัวหน่วยความจำในสมองเนี่ยมันจะทำงานได้ดีเวลาที่เราหลับ
โอ ค่ะ
มันก็จะมีการวิเคราะห์เก็บข้อมูลทั้งหลายแหละบางทีเนี่ยทั้งวันเรารับรู้อะไรมากมายถ้ากลางคืนเราไม่นอนไอ้ที่เรารับรู้มาหายหมดนะ และที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือตัวกลุ่มของฮอร์โมนเนี่ยนอกจากที่หมอพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้มันยังมีฮอร์โมนบางตัวอีกคือฮอร์โมนควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของมวลของกล้ามเนื้อแล้วก็ไขมันมันหลั่งได้น้อยลงเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ก็จะ อ้วน
อ๋อ
ม
พอเราอดนอนปุ๊บระบบย่อยอาหารผิดปกติ
ค่ะ
เวลาตับอ่อนไม่ได้พักเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพ มันจะมีภาวะที่ตับอ่อนเสื่อมสภาพก่อนที่จะเป็นเบาหวาน พอเราเรานอนดึกบ่อยๆเนี่ยเวลาที่ตับอ่อนหลั่งฮอร์โมนออกมาเพื่อทำให้ระดับน้ำตาลลด มันใช้เวลานานมากกว่าจะลดเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูงได้ง่าย
อืม
เกิดภาวะดื้ออินซูลิน
ค่ะ
เกิดภาวะเบาหวานตามมา
อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเข้านอนหัวค่ำแล้วก็นอ่นสักกี่ชั่วโมงดีคะคุณหมอตามคำแนะนำค่ะ
ใช คือจริงๆ อย่างน้อยประมาณสัก เจ็ดแปด ชั่วโมง ที่สำคัญมากๆ คือฝึกให้เป็นนิสัย เข้านอนให้ตรงเวลา ตื่นนอนให้ตรงเวลา ให้นาฬิกาชีวิตมันได้ทำงาน ให้ระบบการทำงานของร่างกายมันทำงานเป็นระบบ พอถูกเทรนเป็นระบบทุกอย่างมันไปตามขั้นตอนไปตามระยะเวลาของมัน สุขภาพมันก็ดี ถ้าเราไปฝืนมันก็ทำให้ระบบร่างกายทำงานผิดปกติ
ค่ะ
ท้ายที่สุดเดี๋ยวมันก็เกิดโรคแน่
นี่ไงนะคะอ่ะจากงานวิจัยที่เขาบอกว่าคนนอนน้อยกว่า
อืม
ห้า ชั่วโมงจะเสี่ยงอ้วน นอกจากนี้ยังเสี่ยงเป็นโรคต่างๆเยอะแยะที่คุณหมอขยายความให้เราฟังจากข่าวนี้
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะ คืนนี้ต้องนอนให้ไว
เนี่ยหัวค่ำ
<laughs> อ่ะผ่านไปช่วงแรกของเราค่ะ ช่วงหน้าก็มีอยู่หนึ่งเรื่องราวที่คุณผู้ชมทางบ้านปรึกษามา
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในกลุ่มคนที่คงไม่ได้นอนปกติแน่ๆ ก็คือคุณแม่
ใช่ ค่ะใช่
คุณแม่ยุคดิจิตอลจะพบเจอปัญหาอะไรบ้างนั้นนะคะ
<laughs> โอเค
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันค่ะ
ค่ะ
Health Corner สัปดาห์นี้จะขอเช็คพฤติกรรมการกินของคุณผู้ชมสักหน่อยนะคะ แต่วิธีที่เราจะเช็คเนี่ยคงไม่ต้องถึงขนาดเจาะเลือดหรือว่าตัดชิ้นเนื้อไปตรวจหรอกค่ะ เพียงแค่เช็คจากอวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายเท่านั้น นั่นก็คือ คือพุงของเราเนี่ยแหละค่ะอะอะอะสงสัยกันแล้วใช่ไหมก็พุงเนี่ยสามารถบอกพฤติกรรมการกินของเราได้นะคะ โดยจะแบ่งพุงของเราเป็นสามลักษณะ แบบแรกพุงจอมขี้เกียจเกิดจากที่คุณเนี่ยออกกำลังกายน้อย แล้วก็ชอบกินแป้งกินของหวานทำให้เกิดไขมันบริเวณสะโพกและต้นขา แบบที่สองพุงเครียด อือหืออันนี้เกิดจากการที่คุณทานอาหารไม่ตรงเวลา ดื่มกาแฟและทานอาหารฟาสต์ฟู้ดเป็นประจำนั่นเองค่ะ สุดท้ายพุงอืด <laughs> อันนี้ก็เกิดจากการที่อาหารไม่ย่อยหรือว่ามีแก๊สในท้องมากจนเกินไป ถ้าใครมีภาวะแบบนี้แล้วก็รีบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนที่โรคร้ายทั้งหลายจะมาถามหากันนะคะ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมิโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่หนึ่ง สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์
มาค่ะ ช่วงหมอชวนคุยวันนี้นะคะ เราไปที่ consult ออนไลน์กันบ้าง เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมทางบ้านไลน์มาปรึกษาคุณหมอค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของคุณแม่เพิ่งคลอดลูกเลยนะคะ หญิงไทยอายุ
ค่ะ
สามสิบหก ปี คลอดน้องคนที่สองได้ ห้า เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ให้ลูกดื่มนมแม่
ค่ะ อือหือ
แต่ว่าประจำเดือนเนี่ยยังไม่มาเลย นี่ผ่านไปห้า
อืม
เดือนแล้ว ตอนนี้อาการตัวเองที่มีรู้สึกว่าตัวเองตัวอ้วนฉุ มีฝ้า มีกระตื้นกระลึกที่หน้า
อืม
คือตั้งแต่คลอดมาน้ำหนักตัวเพิ่งลงไปแค่
ค่ะ
ห้า โลเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
ปัญหาคาใจที่อยากปรึกษาคุณหมอก็คือ หนึ่ง เรื่องของรอบเดือน จะมีวิธีช่วยให้รอบเดือนมาปกติได้หรือไม่อย่างไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แน่นอนเรื่องความสวยความงามค่ะ ฝ้ากระ
รักษาได้ไหมอืม
แล้วก็ อ่าน้ำหนักตัวด้วยจะทำยังไงดี
อ่า โอเคค่ะ
เอาเป็นเคสเคสก่อน เพราะว่าเคสนี้แนนก็ตกใจและสงสัยเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะไม่เคยมีลูก
อืม
<laughs> คุณแม่หลังคลอดนี่คือรอบเดือนจะมาไม่ปกติเหรอคะ
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่ในภาวะที่ให้นมบุตรเราต้องเข้าใจกันว่าการเกิดประจำเดือนของผู้หญิงเกิดขึ้นได้ยังไง
อ๋อ ค่ะ
การเกิดประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยมันต้องเกิดจากภาวะที่มีการลดลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนกับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนพอร่างกายเนี่ยมีฮอร์โมนเพศลดลงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกระตุ้นสมองให้มีการหลั่งฮอร์โมนที่ไปกระตุ้นรังไข่ให้มีการผลิตฮอร์โมนเพศขึ้นมา พอผลิตฮอร์โมนเพศขึ้นมาทำให้มีการผลิตไข่ก็ทำให้มีการตกไข่
ค่ะ
ในช่วงที่ร่างกายจะมีการตกไข่จะมีฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจนเนี่ยสูง พอหลังจากที่เอสโตรเจนถูกหลั่งจนสูงสุดแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือกระตุ้นให้มีการตกของไข่ แล้วก็รอว่ามีจะมีการผสมกับอสุจิหรือไม่นะคะในช่วงนี้ก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนตัวใหม่ขึ้นมาก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะซึ่งตัวนี้ถูกหลั่งมาก็คือมาเตรียมผนังมดลูกสร้างไว้ให้มีการหนาตัวมีหลอดเลือดมาเลี้ยงทั้งหลายแหล่เพื่อเตรียมจะมีการฝังตัวแต่ถ้าอ่ะไม่มีการผสมระหว่างไข่อสุจิเกิดขึ้นก็จะกระตุ้นทำให้ผนังตัวนี้มันค่อยๆสลายออกแล้วก็ฝ่อไปนะคะซึ่งก็คือเป็นเลือดประจำเดือนนี่เอง
ค่ะ ค่ะ อื ม
คราวนี้เนี่ยปัญหาคือเวลาที่เราตั้งครรภ์นะพอเราตั้งครรภ์เสร็จปุ๊บร่างกายก็จะไปสร้างฮอร์โมนเพศมาจากรกหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะคงตัวฮอร์โมนในระดับสูงเนี่ยจนกระทั่งตลอดการตั้งครรภ์
ค่ะ
นั่นคือสาเหตุทำไมผู้หญิงตั้งครรภ์ถึงเป็นฝ้า
อ๋อ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอเราคลอดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอหลังคลอดปุ๊บฮอร์โมนทั้งสองตัวลดระดับลงอย่างรวดเร็วพอสองตัวนี้ลดมันจะไปกระตุ้นสมองกระตุ้นทำให้มีการหลั่งฮอร์โมนที่ไปกระตุ้นรังไข่เพื่อจะทำให้มีการสร้างไข่ตกไข่เพื่อจะเข้าสู่รอบของการมีประจำเดือนอีก
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าในคนที่หลังจากคลอดลูกแล้วมีลูกเราให้นมลูกเวลาที่ลูกดูดนมปุ๊บ
ค่ะ
สร้างฮอร์โมนตัวนึงมาคือเรียกว่าฮอร์โมนโปรแลคตินสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอสร้างฮอร์โมนตัวนี้มาปุ๊บมันก็จะไปยับยั้งกระบวนการเมื่อกี้ที่พูดถึงทั้งหมด
ค่ะ
ก็เลยทำให้ไม่มีการตกไข่เลยทำให้ไม่มีการสร้างผนังมดลูกอะไรไม่มีทั้งสิ้น
อ๋อ
ก็เลยทำให้ไม่มีประจำเดือน
เพราะฉะนั้นคุณแม่คนไหนที่ให้นมบุตรอยู่ก็จะไม่มี่ทางมีประจำเดือนเลย
อ่า ใช ใช่ ถูกมันถือว่าเป็นการคุมกำเนิดโดยธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งได้ผลถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในช่วง หก เดือนแรกหลังคลอดนะวิธีก็คือให้ลูกดื่มนมเราอย่างเดียวนะคะซึ่งความถี่ของการให้นมเนี่ยในตอนเช้าเนี่ยจะไม่เกินสี่ชั่วโมงในตอนกลางคืนก็ไม่เกินหกชั่วโมงซึ่งมันจะช่วยทำให้ลดการกระตุ้นสมองทำให้ไม่มีการหลั่งฮอร์โมนที่ไปกระตุ้นรังไข่ที่ทำให้เกิดประจำเดือนขึ้นมา
อา
เพราะฉะนั้นพอมาดูในเคสเนี้ย
ค่ะ
คุณแม่เนี่ยเพิ่งคลอดได้ห้าเดือน
ค่ะ
แล้วก็ให้ลูกมาห้าเดือนเพราะฉะนั้นในขณะที่ให้นมลูกประจำเดือนไม่มาก็ปกติ
ค่ะ อืม อ่ะ หายสงสัยแล้วนะคะ หายเครียดแล้ว
อ่า
งั้นคำถามที่เขาบอกว่า แล้วจะทำให้รอบเดือนมาปกติได้ยังไงก็คือ
วิธีการที่ทำให้ประจำเดือนมาปกติคุณแนนก็ไปลดตัวฮอร์โมนโปรแลคตินซึ่งลดได้ยังไงก็ลดความถี่ของการดูดนมของลูก
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าลูกดูดนมน้อยลงนั่นหมายความว่าฮอร์โมนตัวนี้ก็จะน้อยลงไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้เองสามารถที่จะเริ่มมีการกระตุ้นให้มีการสร้างประจำเดือนขึ้นมา
อ่าทีนี้พอสมมติบางรายคุณแม่พองดการให้นมบุตรหรือว่าลดการให้ลูกดื่มนมไปแล้ว
อืม ค่ะ อ่าฮะ
ประจำเดือนมันยังไม่มาล่ะคะคุณหมอ
อันนี้ก็เจอบ่อย
มันมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ประจำเดือนมาช้าไหมคะ
มีคุณแนนเพราะว่าจริงๆแล้วปัจจัยที่มีผลต่อการหลั่งฮอร์โมนเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
อันแรกเลยความเครียด
เครียด
อ่า
อุ๊ยแล้วยิ่งหลังคลอดเขาบอกว่ามีคุณแม่เครียดใช่ไหมคะ
จริง คุณแม่เครียดเยอะบางคนก็ฮอร์โมนแปรปรวนมีเรื่องของซึมเศร้าขึ้นมาอีกบางคนก็ทั้งทำงานด้วยต้องทั้งดูแลลูกด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ยิ่งถ้า single mom ด้วยยิ่งแบบโอ้โหมันมีผลเยอะแยะมากมายเราพูดอยู่ตลอดเวลาว่าไอ้ฮอร์โมนความเครียดมันมีผลต่อการหลั่งฮอร์โมนเพศก็คืออันนี้เลยงั้นเวลาที่ร่างกายเครียดร่างกายไม่ได้นอนร่างกายจะต้องสร้างฮอร์โมนต้านความเครียดก่อนเพื่อจะรับมือความเครียดที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่สนใจตัวอื่นเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้การสร้างฮอร์โมนที่ทำให้เกิดการตกไข่ไม่สร้างสักที
ค่ะ
ฉะนั้นฉันก็ประจำเดือนไม่มาสักทีเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็จะต้อง ทำจิตใจให้สบายอ่าแล้วก็หาวิธีจัดการกับความเครียด
อืม ค่ะ
ร่างกายมันถึงจะสร้างฮอร์โมนได้
อ่ะจากความเครียดแล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะ
มีอีกในช่วงระหว่างที่ตั้งครรภ์แล้วเราคลอดบุตรเนี่ย
ค่ะ
บางคนเนี่ยจะมีภาวะที่มีการเสียเลือดเยอะ
อ
คราวนี้พอืเสียเลือดเยอะบางทีมันทำให้ส่วนของต่อมใต้สมองเนี่ยขาดเลือด
ม ค่ะ
ซึ่งภาวะนี้ก็จะเป็นภาวะที่ทำให้ต่อมใต้สมองทำงานผิดปกติหลังจากที่เราคลอดบุตรไปแล้ว งั้นการที่จะไปกระตุ้นการตกไข่ ทำไม่ได้ หรือทำได้น้อยลง หรือประสิทธิภาพมันไม่ดี เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าคุณแม่เนี่ยก็จะไม่มีน้ำนมไหลด้วยในกลุ่มพวกนี้เพราะว่าไม่สามารถที่จะสร้างฮอร์โมนโปรแลคตินได้งั้นก็จะมีกลุ่มของคุณแม่อีกกลุ่มหนึ่งที่
อื ม ค่ะ
ไม่มีน้ำนม หลังจากคลอด
ค่ะ
คือต้องดูว่าเขามีภาวะนี้หรือไม่
โอ้
อืม
ก็เป็นปัจจัยหลักๆที่อาจจะทำให้ประจำเดือนคุณแม่หลั่งคลอดมาช้าได้แหมวันนี้ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ตอบคำถามของคุณผู้ชมที่
ใช ใช่ ใช่
consult ออนไลน์มาเรื่องประจำเดือนของคุณแม่หลังคลอดเนี่ยน่าจะเคลียร์ผ่านไปเรียบร้อยแต่ยังมีเรื่องคาใจของเคสคุณแม่ท่านนี้อีกค่ะคุณหมอสิวฝ้ากระและน้ำหนักตัวที่ยังค้างค้างอยู่อ่ะคุณแม่ยุคดิจิตอลเดี๋ยวตามต่อช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
หมอแนะสนับสนุนโดย Artisin Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอคะ ทำไมอาหารปิ้งย่างจึงเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดมะเร็งได้คะ
ทราบไหมคะว่าอาหารปิ้งย่างรวมถึงกลุ่มอาหารรมควันนะคะจัดเป็นแหล่งของสารก่อมะเร็งชั้นดีทีเดียวค่ะโดยสารก่อมะเร็งที่พบได้บ่อยในกลุ่มอาหารเหล่านี้นะคะจะมีทั้งหมดสองตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือกลุ่มสารไฮโดรคาร์บอนค่ะหรือว่าชื่อเต็มๆก็คือ Polycyclic Aromatic Hydrocarbon เกิดจากเวลาที่เราปิ้งย่างนะคะไขมันจากเนื้อสัตว์เนี่ยหยดลงไปโดนถ่านที่อยู่ข้างล่างที่มีความร้อนสูงแล้วก็เกิดการเผาไหม้กลายเป็นควันที่มีพิษของสารไฮโดรคาร์บอนเหล่านี้อยู่ ควันเหล่านี้นะคะเมื่อลอยกลับขึ้นมาจับบนเนื้อสัตว์บนเตาเนี่ยก็จะกลายเป็นสิ่งสารที่มีพิษที่อยู่บนเนื้อสัตว์ค่ะเวลาที่เรารับประทานสารเหล่านี้เข้าไปเป็นระยะเวลานานๆนะคะก็จะก่อให้เกิดการสะสมของสารเหล่านี้ในร่างกายค่ะและพบว่าทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมมะเร็งปอดแล้วก็มะเร็งกระเพาะอาหารได้ค่ะนอกจากนี้สารไฮโดรคาร์บอนเหล่านี้ยังพบว่าเป็นสารกลุ่มเดียวกับที่เราพบในควันบุหรี่และก็ควันจากท่อไอเสียรถยนต์อีกด้วยค่ะ สารในกลุ่มที่สองนะคะก็คือสารในกลุ่มเอมีนชื่อเต็มๆก็คือเอสโตรไซคลิกเอมีนค่ะ พบในเนื้อสัตว์ที่มีสีแดง เช่น เนื้อวัว เนื้อหมู เวลาที่โดนความร้อนสูงๆ และเป็นสารก่อมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งลำไส้ และก็มะเร็งต่อมลูกหมากอีกด้วยค่ะ หมอมีข้อแนะนำนะคะสำหรับใครที่ชอบรับประทานอาหารปิ้งย่างมากๆ แต่ว่าก็อยากที่จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งด้วยค่ะ ข้อแรกนะคะ ก็คือการตัดส่วนที่เป็นมันออกไป ก่อนที่จะปิ้งย่าง เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดสารกลุ่มไฮโดรคาร์บอนค่ะ ข้อสองนะคะ ก็คือไม่ควรปิ้งย่างโดยใช้ความร้อนสูง และไม่ควรปิ้งย่างจนอาหารไหม้เกรียมนะคะ ทางที่ดีอาจจะนำเนื้อสัตว์ไปต้มหรือว่าไปอบให้สุกพอประมาณก่อน เพื่อที่เราจะได้ลดระยะเวลาในการปิ้งย่างลงนะคะ และก็อย่าลืมตัดส่วนที่ไหม้เกรียมออกก่อนที่จะรับประทานทุกครั้งนะคะ และสุดท้ายนะคะ มีการศึกษาพบว่าการหมักอาหารด้วยสมุนไพรบางชนิด อย่างน้ำมะนาว สะระแหน่ หรือว่ามิ้นท์ก่อนที่จะนำไปปิ้งย่างเนี่ย สามารถลดการเกิดสารก่อมะเร็งในกลุ่มเอมีนลงได้ค่ะ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมีโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่สอง อยากขาวเหมือนสาวเกาหลีใช้จินเสงโลชั่น โสมครีมลดริ้วรอย ปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี มีจำหน่ายที่ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก
หมอชวนคุยช่วงที่สองค่ะสัปดาห์นี้เราเป็น consult ออนไลน์ของคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เรื่องของประจำเดือนที่ไม่มาตามปกติเคลียร์ไปเรียบร้อย
ค่ะ อือฮึ
ประเด็นที่สองก็เป็นเรื่องความสวยความงามและน้ำหนักตัว
ค่ะ
เอาเรื่องฝ้ากระที่เขาบอกว่าเริ่มพบและมีฝ้ากระ
อืม ค่ะ
แล้วก็กระลึกกระตื้น อย่างนี้เนี่ยสามารถดูแลได้ไหมคะในขณะที่กำลังให้นมบุตรอยู่แบบนี้
ดูแลได้คุณแนนอย่างทำเลเซอร์เนี่ยไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือไม่เกี่ยวกับการให้นมบุตร คุณแม่สามารถที่จะมาทำทรีทเมนต์หรือว่าทำเลเซอร์อะไรพวกนี้ได้ คือพวกพวกนี้เป็นการทำภายนอก
ค่ะ
วิธีก็คือใช้แสงเลเซอร์เข้าไปลดการสร้างเม็ดสี ไปทำลายเม็ดสีที่เกิดขึ้น หรือไปผลัดเซลล์ผิวออก มันก็จะกระตุ้นทำให้มีการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ แล้วก็ช่วยในการลดการสร้างเม็ดสี
ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่ต้องระมัดระวังในขณะที่เราให้นมบุตร ในเรื่องของการทายาบางอย่าง
ค่ะ
มีอยู่สองตัวหลักๆที่อาจจะมีผลได้คือกลุ่มไฮโดรควิโนนที่เป็นยาลดฝ้า กับตัวที่สองก็คือตัววิตามิน A
ค่ะ
แล้วก็ไปให้ตัวอื่น คืออาจจะไปทำเลเซอร์แทน จะไปทำทรีทเมนต์แทน หรือที่มันไม่มีผล
ค่ะ
นะคะ นอกจากนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งยารับประทานบางอย่าง บางทีพอเป็นฝ้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้ยาลดการสร้างเม็ดสีนะคะ ที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด ซึ่งปรากฏว่ายาตัวนี้มันสามารถใช้ในการลดเม็ดสีได้ดี แต่เขาพบว่าตัวนี้มันสามารถจะออกมาทางน้ำนมได้
ค่ะ
คือเกิดผลหรือไม่เกิดผลต่อทารกไม่รู้ ไม่ควรให้ดีกว่า เพราะอาจจะส่งผลถึงลูกได้
อืม อ่ะจากเรื่องความสวยความงามเคลียร์ไปเรียบร้อยว่าสามารถทำได้โดยเฉพาะภายนอกแบบนี้นี่ทำไปเลยนะคะแต่ถ้าจะทานจะทาอันนี้ให้นมบุตรรอก่อนมาถึงอีกหนึ่งปัญหาที่เคสเราส่งมาก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวที่มันยังค้างอยู่คุณหมอคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
คุณแม่หลังคลอดเนี่ยเขาจะสามารถดูแลหรือว่าควบคุมไขมันส่วนเกินในระหว่างที่เขาให้นมบุตรอยู่ได้บ้างไหมคะ
ทำได้อยู่คุณแนนแต่ว่าทำอะไรต้องนึกถึงลูกเสมอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะต้องให้นมลูกนั่นหมายความว่าสารอาหารจากร่างกายเราจะต้องเพียงพอ
ค่ะ
เพราะว่าในขณะที่เราให้นมบุตรเนี่ยร่างกายเราต้องการแคลอรี่มากกว่าปกติ เราจะต้องกินเผื่อลูกพูดง่ายๆนะอย่างเช่นสารอาหารกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตคุณก็ยังต้องทาน
อืม ค่ะ
แต่ว่าอาจจะทานเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน จำนวนมื้อนี่ห้ามงดห้ามอดเด็ดขาด
ค่ะ
เกิดจะทานเป็นสามมื้อหรือทานเป็นห้ามื้อก็ได้ เพื่อจะควบคุมระดับน้ำตาล แล้วต้องพยายามทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อาหารเนื้อสัตว์ อาหารไข่
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเลือกตัวที่เป็นออร์แกนิกนะคะ จะได้ช่วยลดสารพิษต่างๆ
อืม
ซึ่งพวกนี้สามารถจะถูกเปลี่ยนไปเป็นซีโนเอสโตรเจนหรือว่าเอสโตรเจนเกินในเด็ก
อืม
ซึ่งจะทำให้เด็กเปลี่ยนเพศได้
อู้
แล้วก็อีกอันนึงคือไขมันนะ
ค่ะ
ไขมันเนี่ยก็ต้องเลือกไขมันดีให้ลูกอย่างเช่นไขมันไม่อิ่มตัวที่มาจากน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันจากปลาก็ได้นะคะ อะไรที่เป็นไขมันจากเนื้อสัตว์เนี่ยต้องงดนะ แล้วก็รับประทานวิตามินและเกลือแร่ที่มาจากผักและผลไม้ให้เยอะขึ้นนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มของวิตามินซีนะ ผักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวหรือตระกูลเบอร์รี่ก็ได้ แอปเปิลก็ได้ ส้มก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องให้แน่ใจว่าร่างกายเราเนี่ยมีการย่อยอาหารที่ดีนะ มันจะได้มีการดูดซึมอาหารที่ดีนะคะ อีกอย่างนึงคือเด็กเนี่ยต้องการแคลเซียมนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณแม่อาจจะต้องรับประทานนมเพื่อช่วยในเรื่องของการดูดซึมนะคะ แคลเซียมให้มากขึ้น พยายามงดพวกอาหารแปรรูปต่างๆ อาหารแปรรูปก็อย่างเช่นพวกอาหารที่มีรสหวานเบเกอรี่น้ำตาลนะคะ อาหารกรุบกรอบ อาหารกินเล่น เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน แป้งขัดขาว อาหารปิ้งย่างอะไรที่เป็นสารที่จะนำไปสู่การอักเสบของร่างกาย อันนี้ต้องเลี่ยงเลยนะคะ
ค่ะ
นอกจากอาหารก็คือการออกกำลังกาย
อ่าอันนี้น่าจะสำคัญค่ะ
นะคะการออกกำลังกายใช่ การออกกำลังกายก็สำคัญ ถ้าคุณแม่ผ่าคลอด
ค่ะ
ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะทำให้ฟื้นตัวไม่เจ็บแล้วถึงจะค่อยเริ่มที่จะออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่สามารถที่จะแอโรบิกอย่างเช่นวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆหรือปั่นจักรยานอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าเล่นเวทหรือเล่นอะไรที่ช่วยในเรื่องของเพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อก็ได้เหมือนกัน อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาคุณแม่ออกกำลังกายเนี่ยต้องระวัง เพราะการออกกำลังกายเนี่ยจะมีการสร้างของเสียขึ้นในร่างกายคือ lactic acid
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยคุณแม่ขับออกจากร่างกายไปทางน้ำนมด้วย
อ๋อ
นั้นน้ำนมจะเปลี่ยนรส
อืม
อืม
<laughs> นมเปลี่ยนรส
<laughs> นมเปลี่ยนรสบางทีอาจจะมีรสเปรี้ยวอะไรเงี้ยลูกอาจจะไม่ค่อยชอบทาน
อ๋อ ค่ะ
สิ่งที่ทำได้อีกอันนึงก็คือใช้ เครื่องมือเทคโนโลยีเข้ามาช่วยใช้ความเย็นฟรีซเซลล์ไขมันอันนี้ปลอดภัยทำได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
พวกนี้ทุกครั้งที่ทำก็จะมีเซลล์ไขมันตาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะช่วยในการที่ทำให้ไขมันส่วนเกินของเราลดลงได้เวลาที่คุณแม่ตั้งครรภ์แล้วคลอดผิวหนังมันจะเหี่ยว
ค่ะ
อาจจะมีทั้งรอยแตกมีทั้งรอยเหี่ยวเนื่องจากว่าผิวหนังถูกยืดอยู่นานก็อาจจะไปใช้พวกคลื่นความถี่วิทยุซึ่งก็จะมีหลายกลุ่มแบบที่ไม่มีแผลหลายขั้วหรือเป็นแบบที่คู่กับเข็มซึ่งจะช่วยในกรณีที่คุณแม่เนี่ยมีรอยแตกแต่ถ้าเวลาทำต้องรีบทำเพราะว่าถ้าสมมุติว่าปล่อยให้รอยแตกมันค้างอยู่นานๆมันก็จะทำให้ผลการรักษาเนี่ยได้ผลน้อย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารอยแตกที่เป็นรอยใหม่ๆการรักษาก็จะเร็วขึ้น
อ่าฟังคุณหมอพูดแล้วนะรู้แล้วเคล็ดลับของพวกซีเลบดารา
นะคะอืม อืม
ที่เป็นคุณแม่ยุคใหม่เนี่ยโอ๊ยทำไมคลอดลูกแป๊บเดียวหุ่นเหมือนเดิมเทคโนโลยีช่วยแน่นอ่
ใช ต้องเอาพวกนี้มาช่วยซึ่งมีทำได้หลายอย่างนะ
น อืม
มีอย่างที่บอกคลื่นความถี่วิทยุเนี่ยมีตั้งหลายประเภทอาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอให้คุณหมอเขาเลือกตัวที่ใช้ได้ดีที่สุดในภาวะของเราอืม
ค่ะ อ่าที่สำคัญแล้วดูมันมีผลต่อการให้นมน้อยมากแทบจะไม่มีผลอะไรเลยก็เป็นทางเลือกสำหรับใครที่อาจจะ
ไม่มีใช่ไม่มีก็เป็นทางเลือก
คุณแม่ใจร้อนต้องรีบฟิตหุ่นไปทำงานไปออกสื่ออะไรแบบนี้นะคะอ่ะหวังว่าเคสที่ปรึกษาออนไลน์กับเรามาก็คงจะได้คำตอบที่สบายใจไขข้อข้องใจไปแล้วเรียบร้อยนะคะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชมรายการอยู่แล้วมีคำถามแบบนี้อยากจะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
consult คุณหมอแล้วก็ได้เลยไม่เสียสตางค์ด้วยแล้วเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะก็คือ ไลน์ หรือว่า Facebook มาก็ได้ที่อยู่ขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อยก็ส่งปัญหาเข้ามานะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการคุยกับหมออัจจิมาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะคุณหมอและแนนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ